รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการอยู่เย็นเป็นสุขผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะและสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปรับฟังธรรมะบรรยายจากพระคุณเจ้าในหัวข้อเรื่องที่ว่าการรักษาศีลจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
สตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี พระภิกษุสามเณรแม่ชีไม่มีศีลก็สิ้นดีข้าราชการไม่มีศีล ก็บรรลัย ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทสี่ที่ฟังรายการอยู่เย็นเป็นสุข ในวันนี้อาตมาภาพ พระมหาเอกลักษณ์ธีรปุญโญ นักวิชาการศึกษา โครงการครูพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ขอนำธรรมะ เรื่องของศีล ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวไว้เป็นคำกรข้างต้นแล้ว ธรรมะในวันนี้คือเรื่องของคำว่าศีล ศีล แปลว่าปกติ อะไรก็ตาม ที่เราทำ ควบคู่กับชีวิตประจำวันโดยปกตินั่นก็คือศีล ส่วนใหญ่แล้วเราชาวพุทธมักจะเข้าใจคำว่าศีลนั้นผิดพลาด โดยเฉพาะทุกวันนี้ เวลาที่โยม อาราธนาศีล กับคำว่าสมาทานศีล ก็ยังไม่เข้าใจในความหมาย และประเด็นสำคัญ เราท่านทุกคนนั้น ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่ ที่ อาราธนาศีลไม่เป็น เวลาเมื่อถึงพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธนะหรือพิธีกรรมทางศาสนา นะครับก็จะให้พระเป็นผู้นำว่ากล่าว มยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะเป็นต้น เราท่านทั้งหลายก็ว่าตามพระ พอพระว่าจบ พระก็เป็นผู้ให้ศีลก็สรุปว่าพระเป็นทั้งผู้ขอและเป็นทั้งผู้ให้โดยอัตโนมัติ อันนี้น่าเป็นห่วง ศีลนั้น มีอยู่ด้วยกัน แบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับศีลประเภทแรกนะ เราเรียกว่าศีลห้า หรือนิจศีล ซึ่งเป็น ศีลพื้นฐานของการดำรงชีวิต เหมาะสำหรับคฤหัสถ์หรือฆราวาสทั่วๆไป ศีลประเภทที่สอง คือศีลแปด เหมาะสำหรับผู้ที่ประพฤติ ในการรักษาศีลเพิ่มจากศีลห้านะครับจะเรียกว่าอุบาสกหรืออุบาสิกา ที่เห็นเป็นหลักฐานแน่ชัดผู้ที่ถือศีลแปดนั่นก็คือแม่ชี ศีลประเภทที่สาม คือศีลสิบ ศีลสิบนี้ เหมาะสำหรับ สามเณร ศีลประเภทที่สี่ นั่นคือศีล เหมาะสำหรับพระภิกษุ คือศีล227ข้อ และศีลประเภทสุดท้าย ศีลที่ประเภทที่5เหมาะสำหรับภิกษุณี มีจำนวนทั้งหมด311ข้อ แต่ศีลประเภทสุดท้ายนี้เรามักจะไม่พบเห็นนะเพราะว่าเป็นศีลของภิกษุณีซึ่ง ภิกษุณีนั้น ไม่มีอยู่แล้วนะในพระพุทธศาสนา เถรวาทในประเทศไทยนะแต่จะมีอยู่ใน พระพุทธศาสนาฝ่าย มหายานนะครับอย่างเช่นประเทศจีน หรือประเทศฮ่องกงนะที่ยังมีภิกษุณีอยู่นะครับซึ่งศีลทั้งหมดนี้นะเป็นศีลที่แบ่งแยกย่อย ออกไป ตามการรักษา โดยเฉพาะ ศีลห้าเราท่านทั้งหลายนะที่เป็นคฤหัสถ์หรือเป็นฆราวาสนั้นย่อมมีอยู่ในตัวตนเพราะเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต ศีลไม่ได้แปลว่า ห้าม แต่แปลว่างดเว้น เราทุกคนทุกท่านจะมักจะเข้าใจว่าศีลแปลว่าข้อห้ามอย่างเช่นห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดโกหก แม้แต่ห้ามดื่มสุราเมรัยต่างๆที่เราเข้าใจในปัจจุบันนี้นะเราก็เข้าใจว่าเป็นห้ามเป็นข้อห้ามนะ มีโยมท่านหนึ่งเคยถามอาตมาว่าทำไมพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธนี้ จึงชอบห้าม นะห้ามทำนู่นห้ามทำนี่โดยเฉพาะศีลห้า ความเป็นจริงแล้วศีลห้าอย่างที่อาตมาบอกนั่นก็คือ แปลว่างดเว้น เพราะการงดเว้นนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นศีลข้อที่1คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ มีความมุ่งหมายคือไม่ให้มนุษย์นั้นเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน การเบียดเบียนนั้นย่อมนำมาซึ่งความทุกข์และความอาฆาตความพยาบาท นี่เป็นจุดมุ่งหมายของศีลนะฮะซึ่งแปลว่างดเว้นถ้าเรางดเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้ชีวิตของเราก็จะมีความสุขนะฮะดังที่อาตมาว่าเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต นะฮะ ศีลแปดนั้นเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ว่าศีลแปดนั้นคืออะไรนะแล้วแตกต่างจากศีลห้าอย่างไรนะฮะซึ่งศีลแปดนั้นถ้าพูดถึงศีลแปด กับศีล10นะก็จะไม่แตกต่างกันเท่าใดนักเพียงแต่ ข้อที่10นะฮะของศีลแปดนั้น ซึ่งข้อที่10เนี่ยเป็นศีลของสามเณร แต่นำมาใช้เป็นศีลแปดนั้นสำหรับ อุบาสกอุบาสิกาก็จะไม่มีศีลข้อที่10อยู่ในศีลแปดนะฮะ ส่วนศีล10อย่างที่บอกว่าเป็นศีลของสามเณร ถ้าเราแยกแยะหรือแจกแจงวิเคราะห์ไปแล้วศีลของสามเณรนั้นนะครับ ในพระไตรปิฎกนะก็จะกล่าวไว้รวบรวมนะอยู่ในศีลของพระภิกษุเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนศีลของพระภิกษุนั้น227ข้อนะ มีโยมบางท่านก็ไม่เข้าใจอีกเช่นเดียวกันว่า ศีล227ข้อนั้นทำไมถึงเยอะทำไมถึงมากนะแต่ถ้าเราพูดตามหลักจริงๆแล้วถ้าปัจจุบันนี้ยังมีภิกษุณีอยู่เนี่ยภิกษุณีนี้จะมีศีลมากกว่าพระ คือ311ข้อ เหตุที่มีมากกว่าเพราะว่าภิกษุณีนั้นเป็นสตรีนะเป็นสตรีเพศซึ่งต้องมีความระมัดระวัง ในการปฏิบัติมากกว่าพระภิกษุ นะฮะหลายเท่าจึงมีศีลมากกว่าศีลก็คือการควบคุมความประพฤตินะทางด้านกายและวาจานะเราท่านทั้งหลาย บางคนก็เข้าใจผิดว่าควบคุมไปถึง ทางใจด้วยซึ่งทางใจนั้นไม่เกี่ยวกับศีล ถ้าจะวิเคราะห์ให้เราท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นศีลห้า ศีลห้า ถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วในด้านของการควบคุมทางด้านของ ทางกาย ก็คือการกระทำนะครับศีลข้อที่หนึ่งก็เกิดจากการกระทำ ก็ประพฤติทางด้านกายวาจาก็ศีลข้อที่สี่นะครับศีลข้อที่สี่นั้นมิใช่เพียงแค่ การโกหก นะรวมถึงการพูด ส่อเสียดนะ เพ้อเจ้อ นะ และการ พูดคำหยาบนี่คืออยู่ในศีลข้อที่4นะครับส่อเสียดก็คือการพูดให้คนอื่นเขา เข้าใจผิดแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน พูดเพ้อเจ้อก็คือการพูดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะไร้สาระ นะพูดนินทาคนนู้นทีคนนี้ทีนี่คือ อยู่ในการพูด เพ้อเจ้ออยู่ในศีลข้อที่4นะฮะส่วนข้อที่5ของศีล5นั้นสุรา นะ ศีลข้อที่5ไม่ได้หมายถึง สุราหรือเหล้าอย่างเดียวนะนั้นหมายถึง สิ่งเสพติดทุกชนิดนะเริ่มตั้งแต่บุหรี่นะเป็นต้นไป รวมถึงของหมักดองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นไวน์นะเป็นสาโทต่างๆที่หมักดองจากกลั่นกรองเป็นสุรานั้นก็อยู่ในศีลข้อที่5เช่นเดียวกันนะครับในบรรดาศีล5ข้อนี้ ศีลข้อที่1กระทำลงไปแล้ว บาปที่สุด ศีลข้อที่5กระทำลงไปแล้ว จะชักจูงให้ศีลข้อที่อื่นหรือข้ออื่นๆนั้นผิดตามไปด้วยเพราะการขาดสตินะฮะ เหตุที่บอกว่าทำไมศีลข้อที่1นั้นทำไปแล้ว บาปมากที่สุด ยกตัวอย่างอย่างเช่น การที่คนเราจะฆ่าตัวตาย จะต้องมีการวางแผนหรือจะฆ่าคนอื่นตายต้องมีการวางแผนคิดวิเคราะห์อย่างดีว่าทำอย่างไรฆ่าด้วยวิธีใดใช้อะไรฆ่าคนคนนั้นถึงตาย นะฮะเพราะฉะนั้นการผิดศีลข้อที่1ถือว่า มีการวางแผนมีการคิดนะฮะฉะนั้นเมื่อทำลงไปแล้วก็จะบาปมากที่สุดนะในบรรดาศีลทั้ง5ข้อนะฮะ สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นศีลใดก็ตาม ในฐานะ ที่เราท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธนะสิ่งหนึ่งที่ควรจะยึดมั่นไว้ในเรื่องของการปฏิบัตินั่นก็คือศีลห้านะไม่ต้องถึงขนาดว่า ถือศีล8นะ ถือศีล10 220ศีล227ศีล311ข้อไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะเพียงแค่ศีลห้าถ้าเรารักษาให้เป็นนิจเป็นกิจวัตรนะ โดยไม่ผิดนะในศีลทั้ง5ข้อนั้นชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขนะมีแต่ความเจริญ เพราะว่า ทุกวันนี้ ท่านทั้งหลาย คงได้ดูทาง ทีวี ทางวิทยุ หรือทางข่าวสารหนังสือพิมพ์ต่างๆนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ล้วนแล้วขาด ศีล นะคือไม่มีศีลนะไม่มีการรักษาศีล นะ มีอยู่เรื่องหนึ่งนะเรื่องของศีล นะครับว่า อาตมาได้ฟังจาก พระผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าในอนาคตการข้างหน้านั้น ศีลห้านี้จะไม่มีหลงเหลือ นะครับ เมื่อไม่มีหลงเหลือแล้วคนก็จะ ฆ่ากัน ลักขโมยของกันประพฤติผิดในกามนะถ้าเราพูดลักษณะในเช่นนี้แล้วฟังแล้วเนี่ย ไม่ต้องรอถึงในอนาคตข้างหน้าอาตมาคิดว่าณปัจจุบันนี้ ก็เป็นจริงแล้วนะเพราะเหตุที่เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลัก เบญจศีล นะ ซึ่งเบญจศีลนี้นะทำอย่างไรถึงจะไม่ นะผิดหรือประพฤติผิดนะในหลักของเบญจศีล ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้นะอีก ชื่อหนึ่งก็คือเบญจธรรมนะซึ่งเป็นการปฏิบัตินะควบคู่กับเบญจศีล ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ฆ่าไม่ให้เบียดเบียนเราก็ต้องมีเมตตา นะเพราะเมตตาแปลว่าความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเขามีความสุข นะ ศีลข้อที่สองทำอย่างไรถึงจะไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยนะไม่เป็นมิจฉาชีพ เราก็ต้องมีสัมมา อาชีวะ นั่นคือการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่คดโกงนะไม่ไป ลักเล็กขโมยน้อยของใคร นะศีลข้อที่สามทำอย่างไรถึงจะไม่ผิด ก็ต้องมี กามสังวรคือการสำรวมในกาม เขาเรียกว่า รักเดียว ใจเดียว มีคนเดียวนะ ไม่ นอกเหนือไปจากคนคนนี้ นะศีลข้อที่สี่ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ผิด นะก็ต้องมีสัจจะนะสัจจะคือความจริงใจ นะ ทำอะไรพูดอะไรกับใครให้สัญญาอะไรกับใครไว้ก็ประพฤติปฏิบัติได้จริงนะนั่นเรียกว่ามีสัจจะนะ ส่วนข้อสุดท้ายทำอย่างไรถึงจะไม่ผิดศีลข้อที่ห้า ก็ต้องมีสติ นะ เช่นว่าสติมาปัญญาเกิดนะสติเตลิดจะเกิดปัญหา นะเมื่อสติ ของคนเราไม่มีแล้วปัญหาก็ย่อมเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะนะนั่นเขาเรียกว่าความประมาทเพราะฉะนั้น ทางหน่วยงานราชการต่างๆ จึง รณรงค์นะเรื่องของการ ดื่มนะฮะ เมาไม่ขับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ให้เรานั้นมีสตินี่ก็คือหลักของเบญจธรรมที่ควบคู่กับเบญจศีลนะฮะถ้าเราปฏิบัติได้เราก็จะไม่ผิดศีลห้า นะฮะ ฉะนั้นแล้วนะอาตมาภาพนะอยากจะฝากญาติโยมทุกท่านไว้ว่า ไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติ นะในเรื่องของศีลประเภทใดก็ตามที่อาตมาได้กล่าวมานี้ นะ เมื่อ ประพฤติแล้วรับแล้วสมาทานแล้ว ขอให้ปฏิบัติจริง นะไม่ใช่ว่ารับไปแล้ว นะสมาทานไปแล้ว ก็ไปทำผิดนะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ เพราะการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการผิดสัจจะ ต่อผู้ให้และก็เป็นการผิดสัจจะ ต่อตัวเอง ฉะนั้นนะเมื่อรับแล้วสมาทานแล้วจงรักษาให้ดีนะ ขอเพียงให้มีจิตใจ ที่ งดเว้น นะ งดเว้นจากการ ไม่กระทำไม่ประพฤตินะในสิ่งที่จะก่อให้เกิด ในการผิด ในศีลทั้งห้านี้ ก็ถือว่า เราได้ ช่วย ให้สังคมนั้นนะอยู่เย็นเป็นสุข นะ ปราศจาก เพศภัยอันตรายต่างๆเพราะว่าสังคมไทยทุกวันอย่างที่อาตมาบอกก็คือเหตุของการเกิดเพราะเราขาดศีลนะฮะ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าโยมจะทำอะไรก็ตามขอให้มีสติ หยุดคิดสักนิดนะในการทำนะในการพูด นะ หรือในการคิดอะไรต่างๆก็ตามนะขอให้มีสติ ดำรงตนอยู่ในพื้นฐาน ของหลัก เบญจศีล ทั้ง5ข้อ ขอเจริญพร
วันนี้อาตมาภาพก็ขอนำเสนอธรรมะนะเป็นธรรมะพื้นฐานของการทำความดีนะแต่ไม่ใช่ว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะแต่จริงแล้วดีแล้วแหละนะแต่อาตมาก็จะมาเสริมมาแต่งมาเพิ่มนะแล้วว่าการที่เราจะนะเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะมีความสุขได้เราก็ต้องมีธรรมะอยู่ในใจนะฉะนั้นนี่คนเราเนี้ย ถ้าเราเปรียบเทียบโดยเฉพาะถ้าเราร่างกายเราไม่สะอาดนะเราก็อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะแต่ถ้าจิตใจเราไม่สะอาดเราควรใช้อะไรเราก็ใช้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการชำระล้างจิตใจให้สะอาดขึ้นวันนี้อาตมาภาพก็ขอนำเสนอธรรมะในเรื่องของศีลห้านะโดยเฉพาะศีลห้านี่ศีลแปลว่าความเป็นปกติของมนุษย์ถ้า ใครไม่มีศีลคนนั้นก็ผิดปกตินะฉะนั้นนี่ อันดับแรกเรามาดูว่าการที่เราจะเป็นคนปกติเราต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ฉะนั้นเราต้องประกอบไปด้วย5ประการนะฉะนั้นนี่5ประการนั้นมีอะไรบ้าง1ก็คือนะก็คือ1ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแปลว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เนี่ยถ้าเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐถ้าเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยเราก็เว้นจากการเบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกันไม่มีการแบ่งพรรคไม่มีการแบ่งพวกแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรามีใจเราต้องมีเมตตาต่อกันนะฉะนั้นนี่คำว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะ ทุกอย่างเนี่ยนะต้องเว้นเลยนะแม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าการเบียดเบียนสัตว์นั้นก็จะทำให้เรานั้นบาปบาปยังไม่พอจะทำให้เรานั้นอายุสั้นเนี่ยนะฮะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะ บรรดาญาติโยมที่ชมรายการอยู่นี้ก็ถ้าเป็นได้ก็อย่าไปเบียดเบียนเราจงมีใจที่เมตตานะฮะนี่คือประการแรกประการที่สอง อทินนาทานนะก็คือเว้นจากการลักทรัพย์นะไม่ว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของเรานะหรือว่าไม่ใช่ของเราเราก็อย่าไปนะฮะอย่าไปเอานะอย่าไปหยิบอย่าไป ฉกวิ่งราวต่างๆเนี่ยนะถ้าเราไปทำนะถ้าเราไปประพฤติปฏิบัติแบบนี้ถือว่าเราเป็นคนผิดปกตินะฉะนั้นนี่เราก็อย่าไปประพฤติแล้วก็อย่าไปกระทำเด็ดขาดนะเว้นจากการลักทรัพย์3ก็คือเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะฉะนั้นการประพฤติผิดในกามก็คือนะเว้นจากการที่ก็คือเรานะถ้ามีความรักเราก็รักเดียวใจเดียวมีความซื่อสัตย์สุจริตนะถ้าเรามีคู่รักเราก็รักในคู่ที่ตัวเองนะฮะฉะนั้นนี่เรารักกันก็คือรักนะก็คือรักมีความซื่อสัตย์แล้วก็สัตย์ซื่อต่อกันนะฮะข้อ4ประการข้อที่4ก็คือมุสาวาทาก็คือเว้นจากการพูดเท็จนะการพูดเท็จก็คือการพูดโกหกต่อกันฉะนั้นนี่เราอยู่ที่องค์กรไหนก็ตามเราอยู่ที่ใดก็ตามเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันก็คือคำพูดก็คือต้องเป็นวาจาที่ซื่อสัตย์สุจริตนะไม่ว่าเราจะทำงานที่ใดก็ตามเราก็ต้อง โดยเฉพาะเราเป็นลูกน้องเราก็เชื่อฟังนะลูกพี่นะผู้นำนะฉะนั้นนี่สิ่งสำคัญคือเราต้อง มีวาจาที่นะวาจาที่ดีแล้วก็วาจาที่สุจริตนะคือประการที่4ประการสุดท้ายนะสุราเมรยมัชฌปทานะสุราก็คือเว้นจากการเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดอะไรก็ตามที่เป็นอบายมุขอะไรก็ตามเป็นสิ่งเสพติดที่ไม่ดีเราก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนทุกคนโดยเฉพาะผู้ปกครองนะฮะ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่กำลังชมรายการอยู่นี้ทุกวันนี้นี่เด็กและเยาวชนนี้ก็ถือว่าไปหันเหนะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดมากมายนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ผู้ปกครองที่ชมรายการนี้ก็ค่อยๆบอกค่อยๆแนะค่อยๆนำค่อยๆชี้ทางออกบอกทางถูกให้กับลูกว่าทางนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรโดยเฉพาะทางอบายมุขเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราเป็นผู้ปกครองถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีเรารักลูกเราต้องห้ามเราต้องบอกว่าสิ่งที่ลูกทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ลดละเลิกนะเพราะว่าถ้าเราลดละเลิกสิ่งนี้ก็ถือว่าเรานั้นจะได้บุญเป็นอาจจะเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะฮะฉะนั้นนี่ ถือว่าวันนี้นี่ โดยเฉพาะผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมรายการอยู่นี้นะโดยเฉพาะพื้นฐานของการทำความดี5ประการที่อาตมาพูดมาที่อาตมาพูดนะได้ยกขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดโกหกเว้นจากการเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดนะทั้ง5ประการนี้ถ้าทุกคนทุกท่านที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้ถ้าเรานำธรรมะทั้ง5ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปประพฤตินำไปปฏิบัติก็จะเกิดนะจะเกิดบุญจะเกิดกุศลแล้วก็จะทำให้ชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะสมกับรายการอยู่เย็นเป็นสุขนี้แหละอาตมาภาพก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธเป็นผู้หนุนนำมีพระธรรมเป็นผู้หนุนส่งมีพระสงฆ์เป็นผู้หนุนช่วยช่วยอำนวยอวยพรให้บรรดาญาติโยมนั้นอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นเจริญในธรรมตลอดกาลเทอญ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับธรรมะดีๆที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะคะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการก็สามารถติดต่อมาตามที่อยู่หรืออีเมลด้านล่างนี้ได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแพรอยากจะฝากพุทธสุภาษิตที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้วพบกับแพรและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทำไมพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธนี้ จึงชอบห้าม ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่โดยเฉพาะศีลห้า ความเป็นจริงแล้วศีลห้าอย่างที่อาตมาบอกนั่นก็คือ แปลว่างดเว้น เพราะการงดเว้นนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นศีลข้อที่หนึ่ง คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ มีความมุ่งหมายคือไม่ให้มนุษย์นั้นเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน การเบียดเบียนนั้นย่อมนำมาซึ่งความทุกข์และความอาฆาตความพยาบาท นี่เป็นจุดมุ่งหมายของศีล